สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถใช้งานสวยๆ1คันนะครับห้ามพลาดนะครับโปรโมชั่นงามๆครับคันนี้ 169,000 บาทนะครับสุดทนและก็ใช้ได้สบายใจแน่นอนผ่อน 3,800 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับ Toyota Vios นะครับคันนี้ปี 2008 ไม่เคยชนเลยครับ Center Lock Airbag ABS ครับมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับรถสวยมากๆนะครับประวัติดีชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆช่วงล่างสมบูรณ์ทุกระบบเลยนะครับคันนี้นี่นะครับมาชมมาเช็คได้เลยนะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับภายในเรียกว่าสวยงามมากๆนะครับเบาะหนังสภาพดีสุดๆใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับโปรโมชั่น 169,000 บาทนะครับจัดส่งให้ได้ทั่วไทยรับประกันได้รถแน่นอนนะครับรีบจับจองพิจารณานำไปใช้งานต่อได้อย่างสบายใจแน่นอนนะครับ Vios ทนทานไว้ใจได้เลยครับอะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลสบายๆแล้วก็ใช้ได้ยาวๆเลยครับดูภายในนะครับใหม่มากๆนะครับคันนี้ไม่เคยชนนะครับการันตีว่าไม่เคยชนจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับผ่อนชิวๆเน้นใช้งาน 3,800 เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปได้ทางบ้านอำนวยความสะดวกให้กับตนเองและคนในครอบครัวไม่ต้องซื้อแรงไม่ต้องผ่อนแพงนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานราคานี้น่าสนใจมากๆนะครับ 169,000 บาท Toyota Vios ปี 2008 นะครับเครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊สและก็ไม่เคยชนรถอยู่ในสภาพที่สวยมากๆคันนี้เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับราคาแสนกลางๆได้สภาพนี้คันนี้ใช้ได้ยาวๆคุ้มมากๆครับ สวยสมบูรณ์นะครับแม็กใหม่ยางใหม่ไมล์แท้ 220,000 กิโลเมตรนะครับภายในสวยช่วงล่างเงียบนุ่มเกียร์เครื่องยนต์แน่นนะครับปี 2008 แท้ Toyota Vios นะครับรถคันนี้สวยมากๆนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยไม่เคยชนนะครับการันตีเลยครับว่าไม่เคยชนการันตีการโอนนะครับจองได้นะครับมัดจำจัดไฟแนนซ์ได้เลยครับรับประกันท่านได้รถแน่นอนนะครับเครดิตดีฟรีดาวก็ยังได้นะครับคันนี้รถสวยสมบูรณ์ทนทานดูแลง่ายคันนี้คัดและเช็คมาอย่างดีครับที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจกับงบประมาณที่ท่านเตรียมและความชอบที่ท่านมีถ้าตอบโจทย์การนำไปใช้งานและอำนวยความสะดวกให้กับท่านรับรองว่าคุ้มมากๆนะครับก็แจ้งนะครับไม่ต้องผ่อนแพงไม่ต้องซื้อแรงก็ใช้งานได้สบายใจนะครับกว้างนั่งได้พอประมาณสวยๆครับ4คน5คนเดินทางใกล้ไกลไปได้ครับนี่เลยครับ Toyota Soluna Vios ครับรถสวยสมบูรณ์มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับห้ามพลาดกันเลยทีเดียว